วันนี้หลบฝนไม่ชักนะคะ แต่แม่อ้อมต้องดูอาการของหลบฝนคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อน ถ้าหากว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้หลบฝนไม่ชัก ก็แสดงว่าทุกอย่างไอ้พวกที่ว่าที่แม่อ้อมให้กินตัวถ่านคาร์บอนนะคะ มันจะเป็นตัวที่ดูดซับพวกสารพิษจากร่างกายของหลบฝน พอดีแม่อ้อมอ่ะ เอ่อ ไปสอบถาม เอฟ ซี ของหลบฝน คือพี่ต้อมกับพี่จุ๊บสองคน ท่านก็บอกมาว่าให้แม่อ้อมอ่ะ เอ่อ พี่ต้อมบอกว่าให้ให้ให้กินไอตัวถ่านคาร์บอนเนี่ยจะช่วยช่วยดูดได้ เพราะว่าเมื่อวานนี้หลบฝนชักตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงครั้ง สิบเอ็ดโมงกว่าครั้งหนึ่ง แล้วก็เกือบเกือบห้าโมงครั้งหนึ่ง แล้วก็ทุ่มทุ่มประมาณทุ่มกว่าอีกครั้งหนึ่ง ทีเนี้ยแม่อ้อมก็ให้กินไอตัวคาร์บอนเนี่ยตอนสองทุ่ม สองทุ่มปุ๊บหลบฝนก็มาชักอีกทีนึงตอนตีสาม เท่ากับเมื่อวานหลบฝนชักทั้งหมดสี่ครั้ง พอตีสามแม่อ้อมให้กินตัวคาร์บอนอีกรอบนึง แล้วก็แปดโมงเช้าอีกรอบนึง แล้วก็แม่อ้อมมาให้กินตอนบ่ายโมงกว่าๆครึ่งอีกรอบนึง คือวันนี้ดูแล้วหลบฝนไม่มีอาการหอบหรือเหนื่อยหรือว่าจะชักอะไร ทีนี้แม่อ้อมก็ต้องรอเฝ้าดูอาการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่รู้ว่าคืนนี้แม่อ้อมคงต้องนอนนอนอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะว่าต้องเฝ้าดูว่าหลบฝนมีอาการไหม แต่ถ้าไม่มีก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ถือว่าโอเค ก็คือพวกที่ยาที่กินเข้าไปที่ว่าไอตัวที่หลบฝนกินแล้วไม่ถูก หรือว่าจะเป็นตัวเนื้อไก่ที่ว่าหลบฝนอาจจะแพ้ก็ดี พวกนั้นมันอาจจะแบบถูกถูกไอตัวคาร์บอนเนี่ยดูดซึมออกไปหมดแล้ว เพราะเมื่อคืนหลบฝนเนี่ยฉี่กับอึเยอะมาก เพราะว่าสี่รอบเนี่ยก็คือจะฉี่กับอึจนแบบจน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 แบบเยอะอะค่ะ ก็ถือว่าดีขึ้น แล้วนี่วันนี้แม่อ้อม สั่งหมอนตุ๊กตามาให้เขาเนี่ยค่ะ สั่งหมอนตุ๊กตามาให้เนี่ยให้หลบฝนนอน อากาศก็วันนี้ร้อนไหม ก็ร้อนอยู่นะคะ ร้อนอยู่แล้วก็ เออแต่ว่าแม่อ้อมก็ไปนอนหลังบ้าน หลังบ้านเสร็จสักพักเขาก็เดินมานอนตรงนี้เอง ทีนี้คืนนี้แม่อ้อมก็คงต้องดูอากาศอีกทีนึงว่าอากาศอะมันเป็นยังไง ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ดึกๆอาจจะค่อนข้างเย็น แต่ว่าเมื่อคืนไม่เย็นนะ เมื่อคืนอาการปกติ คือเมื่อคืนแม่อ้อมสงสารมากเลย คือกำลังหลับๆอยู่อ่ะ คือเหมือนคนนอนหลับอยู่ดีๆอย่างเงี้ย แล้วก็แบบนอนอยู่ในที่นอนดีๆ แม่อ้อมก็เอามาหนุนซ้ายหนุนหลังหนุนอะไรให้ดีๆ แล้วทีนี้อยู่ๆก็ได้ยินเสียงตึก ก็รีบวิ่งออกมา เพราะว่านอนอยู่ข้างล่างอยู่แล้ว คือฟังอะไม่ได้แทบไม่ได้นอนเลย คือหลับๆตื่นๆตลอดเวลา เพราะเป็นห่วง วิ่งออกมาก็ดึงฝนออกมา เพราะว่าก็อึอึใส่อึฉี่ใส่หมดเลยอะคือเหมือนคนหลับๆอยู่นะ แล้วอยู่ๆเป็นอย่างเงี้ย โอ้โหฝนร้อง ร้อง ร้องแบบเสียงดังมากจนแบบหมาแถวเนี้ยมันแบบมันมันโวยวายกันหอนรับกันไปหมดเลย ประมาณไม่ถึงฝนเป็นประมาณทุกครั้งที่เป็นก็คือไม่เกินไม่ถึงห้านาทีหรือสิบนาที คือไม่ถึงอะไม่ถึงอะประมาณห้านาทีเต็มที่ ห้านาทีกว่าๆ แม่อ้อมก็จะแบบพยายามทำตัวให้หลบฝนให้รู้สึกตัวให้เร็วที่สุด คือก็เป็นห่วงอะไม่อยากไม่อยาก ไม่อยากจะแทบจะไม่อยากไปไหนเลยวันนี้จริงๆแม่อ้อมมีนัดหมอจะพาน้องต่ายอะไป ตัดฟันสองตัวแล้วก็ไปแคะหูตัวหนึ่งนะแม่อ้อมก็ไปไม่ได้เพราะว่าไม่กล้าไป กลัวว่าถ้าไปแล้วเนี่ยหลบฝนเป็นอะไรขึ้นมายังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วไม่มีใครดูอย่างเงี้ยก็ก็เป็นห่วงก็เลยเลื่อนนัดของน้องต่ายไปก่อนรอดูหลบฝนสองสามวันก่อนก็เลยเลื่อนนัดเป็นวันอังคารไปแล้วเดี๋ยวแม่ค่อยไป ดูหลบฝนให้หลบฝนปกติก่อนแต่พรุ่งนี้แม่ต้องไปทำงานเนี่ยกว่าจะกลับมาก็คือเป็นบ่ายไปธุระหลายที่ด้วย แต่ว่าถ้าหากว่าคืนนี้หลบฝนไม่เป็นอะไรอ่ะก็คงไม่เป็นแล้วล่ะค่ะ ก็คงไม่เป็นอะไรแล้วล่ะค่ะ คราวนี้แม่อ้อมก็ต้องหลีกเลี่ยงกินอะไรก็ต้องระวัง เป็นห่วงหมูอ้วนมานะเวลาเป็นน่าสงสารมากเลยอ่ะคือ ถ้าคนอยู่คนที่ที่เคยเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงหมาเนี่ยก็จะรู้ว่าที่หมาที่เป็นชักเนี่ยเวลาเป็นจะน่าสงสาร ตาจะลอยๆมีคนนึงเขาเล่าให้ฟังที่ว่าหมาเขาเป็นมาหนึ่งเจ็ดแปดครั้งอ่ะอันนั้นโหเขาเราบอกว่า คือพอของเราเป็นสี่ครั้งนี่เราเริ่มเครียดแล้วเราไม่เคยเจอกับตัวเองไง ว่าคือมันมันมันทรมานแล้วตัวเขาจะแข็งไปหมดคือเหมือนเป็นตะคริวอ่ะจะเกร็งเกร็งท่อนบนเยอะมากท่อนล่างไม่ท่อนบนนี่จะแข็งมากเลยแบบ แล้วฝนไม่เคยร้องนะร้องรอบเนี้ย ที่เป็นมาประมาณประมาณที่อยู่ที่บ้านมาประมาณหนึ่งเดี๋ยวนะหนึ่ง สองสามประมาณสามถึงสี่ครั้งหลบฝนไม่เคยร้องแต่รอบเนี้ย แต่รอบเนี้ยหลบฝนร้อง ร้องแบบเหมือนก็เจ็บปวดเจ็บปวดอ่ะคือเจ็บปวดมากอ่ะร้องอ่ะเสียงดังด้วย หายแล้วล่ะลูก แล้วเวลาแม่จะปูนู่นปูนี่ให้นอนก็ไม่นอนนะเป็นหมาอะไรก็ไม่รู้ ไม่เอาอะไรอ่ะไม่ค่อยอยากจะเอาแต่โอเคกลางวันแม่เข้าใจแต่กลางคืนแต่คืนนี้ก็คงไม่ได้ใช้พรมเป็นขนแล้วล่ะเพราะอากาศมันไม่เย็นเดี๋ยวจะใช้พรมตัวอื่น พรมตัวที่มันเป็นพรมธรรมดาปูให้ไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เป็นห่วงหลบฝน มากๆขอบคุณทุกๆท่านจริงๆค่ะ